สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟนะครับ เช้านี้เราอยู่กันแถวเส้นละเลิงนะครับ สระบุรีนะครับ วังน้ำเขียว ก็เมื่อคืนเรานอนอยู่ที่ รูท3060 นะครับ ก็เป็น ไร่ดอกไม้นะครับ ที่นี่เมื่อคืนอุณหภูมิก็อยู่ประมาณสัก 19-20 องศานะครับ ไม่หนาวมากแต่อากาศชื้นพอสมควรนะครับ เช้านี้ก็เหมือนเดิมครับ ต้มน้ำ ทานกาแฟกันนะครับ โอเค เราตั้งน้ำก่อนนะครับ เช้านี้ผม ทานแบบง่ายๆครับ โอเค เราจะทานกันแบบ Russian Style นะครับ เราเอาหม้อสนามเรามาแล้ว นะครับ หม้อสนามของ YC นะครับ โอเค แหม ป้ายร้านค้าหล่นซะแล้ว แดดกำลังมาครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 7:40 นะครับ เรารอน้ำเดือด ช่วงรอน้ำเดือดเราก็ใส่กาแฟกัน กาแฟวันนี้นะครับ เราจะเป็นของ บูคอป นะครับ ทานคนเดียวครับ วันนี้ก็ใส่ 1 ช้อน ใส่ 2 ช้อน นิดๆ โอเค และเซนสไตล์ก็ง่ายๆครับ พอเราใส่ กาแฟเรียบร้อยแล้ว ก็ เอาน้ำนะครับ จริงๆน้ำไม่ต้องเดือดก็ได้ครับ เดี๋ยวรอให้มันไปเดือด ใน นั่นกัน ในหม้อกัน ก็ใส่น้ำลงไปนะครับ เช้านี้ ทานคนเดียวครับ เอาประมาณสัก250 นิดๆ โอเค ขึ้นเตาเลยครับ Russian Style ก็จะ ง่ายๆหน่อย โอเค เดี๋ยวสักครู่เรารอกาแฟเดี๋ยวเรามาทานกาแฟกัน สักครู่นะครับ โอเค กาแฟเดือดครับ พอดีคุณภรรยาเรียกไปหน่อยก็เลยลืมเลย โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกัน โอเค กาแฟเรียบร้อยนะครับ ก็ เอาลงจากเตานะครับ แล้วก็ใช้ตัว นะครับ ก็ เราดูว่าเราจะเททางไหน แล้วก็ ปิดลงไป โอเค ปิดให้แน่นนะครับ แล้วก็ค่อยๆดัน มันจะดันตัวกาแฟกากาแฟลงด้านล่าง เรียบร้อยครับ โอเค เราได้กาแฟแล้วก็เทได้เลยครับ
ไปเห็นเนี่ยทั้ง 14 คนอยู่ในสภาพนอนหนาวสั่น เพราะอากาศในป่ามันหนาวเย็น ลักษณะอิดโรยไม่ได้กินอะไร แล้วก็เดินหลงป่าจนเสบียงที่พกติดตัวมาในกระเป๋าสัมภาระมาหมดแล้ว
เรียบร้อย หัวกลมชงกาแฟครับ ชงกาแฟนอกสถานที่ณวังน้ำเขียว ไล่รูท3060 โอเค พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ หัวกลมชงกาแฟ เก๊กนะครับ สวัสดีครับ
ตกลงกับนายหน้าที่พาเข้าเมืองไทยโดยนำลักลอบข้ามพรมแดนเข้ามา